เออ แต่
มาดูซิว่าตาจะโชคดีหรือโชคร้าย
ตาจะหยิบได้ใบเดียว
มาลุ้น ลุงจะหยิบได้แค่ใบเดียว1 2 3 4 5 6มี6ใบเขย่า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 เอาอธิษฐาน
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง
ป้าบ้านตามั่นอยู่ตรงเว้ย เรียกป้าซะ บ้านตามั่นอยู่ตรงไหน เข้าซอยนี้ป่ะ ที่ว่าบ้านแกจะพังอ่ะ อ๋อเข้าซอยนี้ถอยครับถอย น้องแพรวถอยหน่อยโอเค โอ้ยเรามองเป็นป้าเลย
<laughs>
โอเคโอเค
เราจะเข้าไปทางนี้
เจอน้องสาว
น้องสาวครับ
เคยทำงานด้วยกัน
อ๋อเคยทำงานด้วยกันกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้หลายปีนะแฟนเขาเป็นทหารเรือไง
ที่ทำงาน อ๋อ
แฟนทหารเรือก็ เปลี่ยนสายงาน
อืม
มาเป็น หัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยส่วนมากจ่าทหารเรือก็อย่างเงี้ย
อืม
ย้ายกลับบ้านไม่ได้ก็ มาอยู่ตามอบตไป
อืม
ก็ไปหาตามั่นกัน มั่นอยู่ตรงไหนเนาะ
ใช่ ปากซอยแถวนี้ครับ ตะมันตะมัน
ตามั่นตามั่น
ตะมันนี่เห็นตำรวจอะไรนั่นเขาโพสต์เนี่ย
พันตำรวจโทถนัดตีนานพ
อ่า อ่า
บ้านตามั่นอยู่ตรงไหนจ๊ะพี่
อ๋อค่ะเดี๋ยวพาไปค่ะ
จ้า
อ๋อเดี๋ยวพาไปไหมโอ้ยว่าแกใจดีนะเนี่ย
ใจดี
<laughs> เดี๋ยวพาไปเลยนะครับ พี่
ไม่ไกลหรอกข้างหน้าเนี่ย
มาคันนี้เลย
อ๋อขึ้นข้างหลังเลยครับพี่
ไปด้วยกันจะมาช่วยแก
ลงไปเลย
ครับกำลังมาช่วยแกฮะ
จะมา
ตามั่นแกเป็นยังไงบ้างพี่
แกก็ <laughs> อยู่คนเดียวเนาะก็ ไม่มีใครดูแลอยู่คนเดียวบ้านก็ทรุดโทรมจะพังทับหัวอยู่
อืม
<laughs> เห็นสารวัตรแกเข้ามาดูวันก่อน ไปตรงไปเลยค่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ตรงไป ให้เดี๋ยวถอยถอยถอยเอาน้องแพรวถอยเนี่ยดูรถหลังข้างหลังเนี่ยถ่ายให้หน่อย ตามมาด้วยนะเนี่ย รถตามมาด้วย
รถทะเบียน88นะ
88หมดแล้วฮะ
5488
5488
รถคันนี้ก็88หมดนะ
รถ อันนี้เป็นรถ
ตารู้จักตามั่นไหม
นี่ไง ตามั่นอยู่ไหนตามั่น
ฮะ
แต่มัน
ตามั่น
ตามั่น จริงจริงว่ามั่นนามสกุลอะไร
กับทอง
อะไร
ตามั่นกรอบทอง
กรอบ
ครอบทองไหนบ้านตาอยู่ไหน
กรอบตัว ในบ้านตาอ๋อ
อ๋อไปดูบ้านตาหน่อย
เดี๋ยวไปดูบ้านแกนะครับ
อ๋อบ้านตาเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้มีเสาแล้วนี่
อืมโอ้โห เอามีคนที่มาช่วยแล้วใช่ไหม
ใครเอาเสามาให้
มาส่งเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อพี่ถนัดเอาเสามาให้
อ๋อสารวัตรสั่งดี
ตา
แบบ
ยาตาอยู่กับใครฮะ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวมีลูกมีหลานไหม
อ่า
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มี
เดี๋ยวไปดูบ้านตา
พากันมาดูบ้านตานะครับ
โอ้ยบ้านเอียงมากเลยอ่ะ
เตียงแบบนอนเกือบนอนราบแล้วนะ
โอ้ยพังไม่พังเนาะแข็งแรงอยู่นะเนี่ย
แข็งแรงอยู่
ตา มันเอียงนะ อ๋อ
ถ้าฝนมาปีนี้ไปเลย
โอ้ดีราคาหน้าบ้านไงน้องพี่
โอ้ นั่นเอียงนะเนี่ย
อืม
คือมันเป็นหอเอียนเอพิซ่า
อะไรยัน
เดี๋ยวให้เสียวัดไปตรวจสอบบ้าง
อ๋อเป็นเอา เนี่ยประตูบ้านเขาเนี่ยเวลาเปิดเนาะเวลาเปิดต้องทำไงนะตาเอาอันนี้ใช่ไหม เอาอันนี้มาค้ำ
ครับ
ค้ำไหนค้ำตรงนี้เลยค้ำข้างล่าง
ค้ำไว้
เดี๋ยวค้ำ
ข้างล่างอ่ะ
ค้ำข้างล่างสุดเลยเหรอ
จ้าตรงนั้นแหละ
โอ้โหนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ดูตา
ความลำบากของการเข้าบ้านแก
ตอนนี้เข้าบ้านตาดูก่อน เอียงมากเลยนะฮะบ้านเอียง เอียงต้องเอาเชือกมัดน่ะ
โอ้ขอสำรวจบ้านหน่อยด้วยตา
ขอสำรวจบ้านนะฮะ
นะครับโอ้โห ก็เข้ามาอันดับแรกครับก็เป็นที่ล้างจานเลย
ครับ ฮะ
เป็นที่ล้างจานเลย
ไหน ล้างจาน
เป็นที่ล้างจานเลยหน้าบ้านเลย
ล้างจาน
ก็ข้างในนอนใช่ไหมตา
อืม
โอ้มีที่นอน ก็มีเครื่องเสียงประจำกายด้วย
มีเครื่องเสียงประจำกายคลายเหงา
มีเครื่องเสียง คลายเหงาล้าง
คลายเหงา
ก็
สดับกันตรึมแม่นตาแม่นนะ เอียงนะรู้สึกเอียงได้เลยอ่ะรู้สึกว่ามันเอียงอ่ะ
เอียงได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
เอียงแบบพื้นไม้เนี่ยหักหมดแล้ว พื้นไม้เนี่ยหักราบติดดินแล้ว
อืม
หักราบติด
เอาแล้วตาแกนอนตรงไหนนี่
นี่ไงที่นอนแกแค่นี้แหละ
โอ้ย
ตานอนที่นี่ป่ะตา
เวลาฝนตกมาสาดเต็มๆเลยนะเนี่ย
นอนหมดแล้ว
ครับ
เรียบหมดแล้วแทบจะหลุดเลยแต่ว่า
ดูดิ
ดี
คือพื้นมันพังหมดแล้วใช่ไหมแพรว
ใช่
ดูดิ เป็นไงแพรว
อุ้ย
หนูเดินเข้าไม่กล้าเดินเข้าไปอ่ะกลัว ตก
ก็จะเป็นพื้นไม้ผุพังหมดแล้ว ตอนนี้มา ปลั๊กไฟก็เป็นปลั๊กสมัยนานแล้ว
พระเจ้าสามเหา
หลังคาช่วงนี้ก็ ผุมันน้ำมันรั่วมันผุมันก็พังนะ
มันไม่เชิงผุนะ
มันพังแล้วมันหัก
มันทะลุอ่ะมันทะลุ
หมดแล้วนี่ไงช่วงต่อมัน
โอ้มันพังไหนไหนดูใกล้ๆดิ
พังแล้วเนี่ยมันพังแล้ว
โอ้มันพังมันผุหมดแล้วอ่ะ
ครับมันพังมันผุหมดแล้ว
เวลาฝนตกมันก็
กระสังกระสีผุหมดแล้วเนี่ย
อ๋อผุหมดแล้ว
นี่นะ เนี่ย
ครับ
เป็นผุหมดแล้วบ้านแกเนาะนะครับก็
ครับ
อยากให้สังคมมาช่วยเหลือแกเนาะ วันนี้เราก็มากับพี่โจ้เบื้องต้นก็มาดูแกนะครับเพื่อว่ามีสายบุญ ที่จะร่วมด้วยช่วยกันกับสุรินทร์ทีวีนะครับสุรินทร์ทีวีของพวกเราเนาะแล้วเราก็จะมาดูว่ามีอะไรที่ช่วยเหลือแต่เห็นว่า อะไรนะพี่ ตำรวจเลยนะ
พันตำรวจโทถนัดตินานพพี่ถนัดสนิทกันอยู่
พี่ ถนัดมาดูวันก่อนนะครับข่าวนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ถนัดด้วยนะครับที่ว่าสะท้อนให้เราได้เห็นว่ายังก็มีคนที่ลำบากนะครับเราก็ได้มาก็ต้องขอบคุณพี่ถนัดแล้วก็มาวันนี้เห็นพี่ถนัดเอาอะไรเอาเสาปูนมาให้แล้วมาช่วยแล้ว ก็อาจจะเป็นหนึ่งที่พี่ถนัดมีการร่วมด้วยช่วยกันทางโน้นเขาก็จะมีการโอนช่วยพี่ถนัดไปครับเราก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะไปประสานกับพี่ถนัดอีกรอบ
นี้เรามาเติมความสุขให้คุณตา เอาข้าวสารอาหารแห้ง เอาหลายสิ่งหลายอย่างมาให้คุณตา
หลายสิ่งหลายอย่างมาให้คุณตา
อันดับแรกเอาไข่ให้คุณตาก่อน
อันนี้ทั้งหมดเลยเนาะ
ทั้งหมดเลยฮะทั้งหมดเลยฮะ
นี่
น้องแพรวช่วยด้วยลุง
คุณตาก่อน
ให้ตา
เอาไปนู่นเอาไปบ้านในบ้านเลยตาไม่ต้องถือ
ให้คุณตาคุณตาเอาไปให้คุณตาคุณตามาช่วยหิ้วก็ได้มา
เอาช่วยถือร่วง
ช่วยกันช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย
คุณตาช่วยยกช่วยเอาไป
ก็ จาก น้ำใจจาก FC สายบุญสุรินทร์ทีวีเนาะที่เขาร่วมด้วยช่วยกัน
อันนี้ด้วย
ทำบุญวันเกิดโจ้ก็เป็นสะพานบุญร่วมกัน
มาม่า
เอามาแบ่งปันให้กับคนที่ได้โอกาสอันนั้นก็ใช่เสื้อผ้าก็ใช่
โอ้ไม่ใช่เนาะ เสื้อผ้าด้วยเนาะ
ในถุงนั้นก็ใช่
โอ้ในถุงนี้ด้วย
ในถุงสีเหลืองด้วยครับผม
นี่นะครับ
ครับ
โอ้โหพี่หนักเลย
วันนี้ก็ ซื้อมา
ได้พี่อะไรเนี่ยมาช่วยพี่ชื่ออะไรอ่ะพี่
ชื่อสายใจค่ะ
โอ้ยขอบคุณพี่สายใจเนาะ
สายใจขอบคุณนะครับในน้ำใจที่มี
ที่ น้ำใจที่มาช่วยอันนี้เป็นหนังสือเนี่ย
เดี๋ยวจะจดรายละเอียดคุณลุงไว้เพื่อประสานความช่วยเหลือกันต่อนะ
ที่บ้าน
ตอนนี้คุณลุงจ๋า ได้ของแล้วเอาวางคุณวัดเอาเข้าไปให้ไป คุณลุงเดินค่อนข้างยากเอาไข่ให้2แผงเลย
คุณ คุณตา ไข่สองแผง
ไข่ 2แผงข้าวสาร2ถุง
ข้าวสารด้วย
แล้วทีนี้ <coughs> ในนี้เอาออกกระเป๋าไอ้นี่กระเป๋าผมรักมาก นะกระเป๋าสีเหลืองเนี่ย
กระเป๋านี้ต้องไปใส่อย่างอื่นด้วย
กระเป๋าผมไว้ใส่ของไปช่วยคน
ก็จะมีน้ำมัน
อ้าวก็มีน้ำมัน
มาให้คุณตานะครับ
มีน้ำมัน
น้ำมัน2 ขวดเนาะ
ครับ
นะครับ ก็มีน้ำปลา
น้ำปลา 2ขวดเกลือ
2 ขวด
ก็ให้มีกินมีใช้เนาะ
คุณตาก็ให้มีกินก่อน
ก็อยากให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ย
อันนี้ก็เป็นเกลือถุงหนึ่ง
ให้มีเหลือกินเหลือเก็บแล้วเหลือไปทำบุญแบบนี้นะ ก็เป็นภาพที่งดงามเนาะนี่แหละฮะพลังความดีเริ่มต้นที่ตัวเราอันนี้จาก FC สายบุญสุรินทร์ทีวีส่งมาให้
เกลือถุงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นเสื้อผ้า เนาะ
ของคุณอะไรเนาะดูหน่อย
คุณ กระมุน
คุณกมลวันทองอยู่นะ
คุณกมลวันทองอยู่
ให้ลุงเลยแกะดูซิมันมีอะไรบ้าง
นะครับคุณตาแกะเองของขวัญ
แกะเองเลยของขวัญถือว่าเป็นของขวัญให้คุณตาเลย
<laughs> ถือว่าเป็นของขวัญแล้วกัน ว่าเป็นเสื้อผ้านะครับก็ส่งมาให้เราก็ส่งมาต่อ
ส่งมาให้ ส่ง
มั่นครอบทองค่ะ
พี่เล่าเรื่องราวชีวิตของคุณตามั่นครอบทองให้ผมฟังหน่อย
คุณตาแกเมื่อก่อนแกอาศัยอยู่กับแม่สองคนทีนี้พอแม่แกเสียชีวิตไปแกก็ อยู่คนเดียวอยู่แบบอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะแล้วก็ ความเป็นอยู่ของแกคือแกก็เป็นเหมือนกับคล้ายๆว่า สติปัญญาแกไม่ค่อยเนี่ยหมอเขาจะเรียกว่าดาวใช่ไหมคะ
ดาวซินโดรม
ใช่ทีนี้แกก็จะไม่สามารถที่จะไปประกอบอาชีพ อะไรได้ที่จะมาเลี้ยงตัวเองแม้แต่จะทำกับข้าวกินแกก็ยังทำไม่เป็น
อืม
ก็คือที่เราสอนแกก็คือสอนให้แกหุงข้าว
อืม
แล้วก็ไปเอากับข้าวที่บ้านมากิน
ครับ
คือเราจะเป็นคนทำกับข้าวให้แกกินแล้วก็ให้แกไปเอา
อืม
ถ้าบางวันเราไม่ได้ทำก็จะให้เงินไปซื้อกับข้าวมาจาก
อืม
ร้านค้าแถวในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ อย่างที่เห็นเนี่ยคือห้องน้ำก็ไม่มีก็คือไปเข้าที่บ้าน
ที่บ้านของคุณ
ทางนี้
คุณพี่ชื่ออะไร
พี่
ใช่ค่ะชื่อสายใจค่ะ
นะคะ
คุณพี่สายใจ
สายใจ ครับ
ค่ะแล้วก็ซักผ้าอาบน้ำก็ไปที่บ้าน
อืม
น้ำใช้น้ำกินน้ำใช้ก็ไปเอาที่บ้านมา
อืม
เพราะว่าบางทีเนาะเราก็ภาระเยอะ เราก็ให้แกไปเอาเองบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ พาแกไปหาหมอ ถ้าไม่ถึงขั้นหนักเราก็ซื้อยามาให้กินแต่แกเป็นคนที่กินยายากมาก
อืม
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 บางทีเนี่ยต้องจับกรอกปาก
อืม
<laughs> แล้วแกจะไม่ยอมกลืนยาแกจะพ่นออกมาบางที คือตรงนี้สุดๆเลย
อืม
คือพ่นใส่หน้า
อืม
<laughs> คือแต่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องยอมรับ
อ๋อ อืม
ครับ
เพราะว่าเรารู้ว่าแกเป็นคนอย่างนี้เนาะ
อืม
แล้ววันๆแกก็บางทีแกอยู่ว่างๆแกก็จะเดินเก็บขวดเก็บพวกอะไรมาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็คือแบบอยู่ว่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมาตลอดมานานแล้วแม่แกก็เสียไปประมาณ10 กว่าปีแล้ว
อืม
แกไม่มีครอบครัวเหรอ
แล้ว
ไม่มีค่ะ
แล้วเบี้ยที่แกจะได้รับเนี่ยแกได้รับไหม
ก็เบี้ยยังชีพก็ได้แค่เบี้ยยังชีพก็คือทางเบี้ยยังชีพเราเป็นคนเบิกมาแล้วเราก็จะมา
อืม
ซื้ออาหารซื้อของใช้
อืม
ให้แกแต่พูดถึงว่าเบี้ยยังชีพเดือนเดือนหนึ่งถ้าให้แกมาบริหารเองอ่ะมันไม่ชนเดือนหรอกค่ะ
อืม
พี่แล้วถามหน่อยแล้วที่ดินตรงนี้
ที่ดินตรงเนี้ยเป็นของญาติ ญาติของแกแหละ
อืม
เขาให้อยู่คือสมัยตอน
ให้อยู่จนสิ้นลมอ่ะ
ใช่ค่ะให้อยู่จนกว่าจะสิ้นลมเพราะว่าเมื่อก่อนนี้แม่อยู่ด้วยเขาก็เลยว่าเห็นใจว่าไม่มีที่อยู่เนาะ
อืม อืม
ก็เลยให้อยู่ไปก่อน
ครับ
พอแม่แกสิ้นปุ๊บ ทีนี้แกอยู่คนเดียวก็ไม่รู้จะให้ไปอยู่ที่ไหนคือเราจะให้ไปอยู่ที่บ้านหนูแกก็ไม่ไป
อืม
แกบอกว่าไม่ไปแกจะอยู่ที่นี่แล้วพวกหนูจะทำการรื้อบ้านแกก็ไม่ให้รื้อแกบอกว่าลองรื้อสิจะเอาตำรวจมาจับ
อืม
อืม
<laughs> คือว่าจะรื้อตรงนี้ออกแล้วจะให้ไปอยู่ที่บ้านไง
ครับ
แต่แกก็ไม่ไป
อืม
แล้วพี่มีศักดิ์เป็นญาติเป็นลูกเป็นหลาน
ก็เป็นแค่เป็นญาติค่ะญาติห่าง
อืม
อืม
ๆก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องดูแลกันต่อไปก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
อืมอย่างน้อยก็ยังพอตอนนี้พี่ถนัดก็ซื้อเสามาแล้วเดี๋ยวผมช่วยเรื่องของปูน
ใช่
ช่วยของเรื่องอิฐบล็อกเดี๋ยวผมเติมเต็มให้เนาะเดี๋ยวโจ้เติมเต็มให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้แกได้พออยู่ได้พักอาศัยโดยที่ ไม่จำเป็นต้องมีฝนรั่ว
ค่ะ
กินอิ่มนอนอุ่นอ่ะให้แกได้กินอิ่ม
ค่ะ
ก็พออยู่ได้
นอนอุ่นในบั้นปลายชีวิตอ่ะ
ค่ะบั้นปลายชีวิตก็อยากจะ ให้แก กินอิ่มนอนหลับอะเนาะ
อืม
ก็ยังว่าแหละก็ให้แกไปอยู่ที่นู่นแกก็ไม่ไปก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
อืม
จะมาฉุดลากกระชากถูแกไปแกก็ไม่ไปยังไงแกก็จะอยู่ที่นี่แกบอกแกจะอยู่ที่นี่อ่ะ
จะอยู่ที่นี่จนสิ้นลมหายใจสุดท้าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แกรักบ้านเก่า
4หมู่
หมู่ 9
9
บ้านอำปืน
บ้าน อำปืน
ตำบลเทนมี
ตำบล เทน มี
อำเภอเมือง
คือ
31
เราก็มาดูข้างบ้านนะครับข้างบ้านของคุณตากันนะครับ
เบอร์ประสานพี่คุณพี่อะไรครับ
087
ไม่เบอร์พี่ชื่ออะไร คุณพี่ประสาน
นี่นะครับข้างบ้าน
นางสาว
นางสาว นางสาวสายใจ
เอียงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็มองเห็นว่าเอียงไปครึ่ง เอียงไป คือเอียงไปจนพื้นอ่ะราบจนติดดินนะครับจนติดดิน
110/2 087 801
อันที่หลุดนะครับก็ตอนนี้ก็ใช้เชือกผูกไปเลย ผุพัง
พี่ถนัดแกอยู่สภ.นี้ ร้อยตำรวจเอกณรงค์ พี่ผมก็อยู่นี่ไงพี่พาลงประเสริฐ
พี่แกบอกว่าเขาจะมาส่ง 081
เดี๋ยวพี่โทรไปเลยก็ได้ พี่ถนัดพันตำรวจ เดี๋ยวไอโฟนก่อน
มาแล้วลุง วัดบอก นี่ เจ๊ไอ้เจน ตุเตร
จะปิด
แกอยู่บ้านเป็นคนที่มาส่ง
แกเป็นตำรวจนักบุญพี่ถนัด เดี๋ยวโจ้ช่วยครับผม ครับครับ สวัสดีครับนักเรียน
เรามาดู
วันนี้น่ารักมากเลย
นักเรียน
สวัสดีครับพานโลงครับพานโลงฮะพานโลงมาตามนักเรียนไปเรียน
បាទ
นักเรียนทำไมไม่ไปเรียนสักที
ไม่ไป
เอาไม่ค่อยได้ไปเรียนใช่ไหม
បាទ
อ๋อวันนี้นักเรียนไปเรียนแล้วเนาะ
เรียน
อ๋อเด็กชายอะไรครับ
มันกรอบทอง
เด็กชายมานพเดี๋ยวมาตรวจดูก่อนว่าถูกไหม จดไว้อยู่นะครับ เด็กชายมั่นครอบทอง
มัดครับทอง
อายุ 64 ปี
60 ปี
โรงเรียนผู้สูงอายุบ้านอำปืนเนาะ
บาท
ไปเรียนกับเขานะ อย่าขาดเรียนนะ
บาท
และเนี่ยได้ชุดนักเรียนแล้วใส่ไปเรียนได้เลย เพราะที่นี่เขามีโรงเรียนผู้สูงอายุ ก็จะเติมเต็มความสุขสร้างรอยยิ้ม วันนี้โจ้มาแบ่งปันมาเติมความสุขให้คุณตามั่นนะครับ
บาท
แล้วผมจะช่วยตามั่นสร้างบ้านนะครับ ผ่านพันตำรวจโท ถนัดตินานพเนาะเดี๋ยวผมโอนเงินให้คุณพี่เขามาช่วยสร้างบ้านเป็นค่าอิฐค่าปูนค่าบล็อก นะ ดีใจกับคุณลุงด้วยนะครับ วันนี้เรามาช่วยครับ
ครับ
ครับ มาตามหานักเรียนจนเจอ แล้วก็มาช่วยนักเรียนให้มีบ้านอยู่นะ
บาท
โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปกับนักเรียนหน่อย นักเนี่ย นักเรียนเข็มขัดแบบยังไงอ่ะ เข็มขัดนักเรียนต้องเอาเชือกมัดนะ ต้องโยกกับแซกวัดไหมน่ะ
บาท
เอานักเรียนไหนๆก็ไหนๆแล้วร้องสักเพลงได้ไหม ร้องเพลงเป็นไหม
ไม่เป็น
เดี๋ยวจะร้องให้แล้วตาเต้นนะ ตาเต้นนะ เดี๋ยวมีรางวัลให้นะ มีรางวัลให้นะ ถ้าร้องเพลงได้ได้ 1,000ถ้าเต้นเฉยๆได้500ถ้าเต้นไม่สนุกได้100เดียว แต่ว่าช่วยสร้างบ้านอยู่แล้ว ตอนนี้ช่วยสร้างบ้านอยู่แล้ว โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน เนี่ยต่อไปต้องไปโรงเรียนนะจ๊ะผ่านโรงมาตามแล้วนะฮะนี่ก็คือความสุขความสบายใจนะฮะที่เราเติมเต็มกันให้แบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูลคนที่ด้อยโอกาสกว่าทางสังคมนะฮะพลังความดีเริ่มที่ตัวเรานะครับ แบ่งปันความรัก แบ่งปันน้ำใจ แบ่งปันความรู้สึกดีๆนะฮะใครมีเหลือช่วยเผื่อแผ่ วันนี้เรามาเติมเต็มให้กับคุณตามั่นครอบทองนะฮะวัย 64 ปีที่เป็นไม้ใกล้ฝั่งแล้ว แต่ว่าคุณตาก็ใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง แต่ว่าขอบคุณคุณพี่สายใจนะฮะ พลหารที่เป็นสะพานบุญที่ช่วยดูแลคุณตามาโดยตลอดนะครับ วันนี้ ต้องให้รางวัลคุณตาและไว้ใช้นะฮะบางส่วนนะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งอีกกองหนึ่งอ่ะกองใหญ่ ๆ ไปสร้างบ้านให้คุณลุงเลย ดีใจไหมจะมีบ้านแล้ว
ดีใจ
ขอบคุณสายบุญทุกท่านนะที่ร่วมบุญ ขอบคุณสายบุญเลยเนี่ยสาย Pnewssurin Thailand
ทีวี
ได้สุเปีย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ที่มาช่วยให้นักเรียนผู้สูงอายุ มาช่วยนักเรียนสูงอายุได้มีบ้านอยู่
มีบ้านอยู่
ทำไมแต่งตัวไม่เรียบร้อยรองเท้าโอ้รองเท้านี่สวยนะรองเท้าสวยนะ
สวย
เออน่ารักอ่ะ นักเรียนน่ารักน่ารัก โอ้เนี่ยนักเรียนมีสมุดเขียนหนังสือเป็นไหม
ไม่เป็น
อุ้ย เขียนเป็นไหมเขียนเลขเป็นไหมเขียนเลข
ไม่เป็น
โอ้เขียนเลขก็ไม่เป็นเขียนอะไรก็ไม่เป็นคือไม่ได้เรียนเลย
ไม่ได้เรียน
เนี่ยเพราะขาดเรียนไง ต่อไปต้องไปเรียนไป
กีฬา
กีฬาได้นะ
ออกกำลังกาย
คุณนักเรียนชอบเล่นฟุตบอลหรือชอบอะไร
ชอบเล่นกีฬา
เล่นกีฬาอะไรไฮโลหรือว่าดัมมี่
ยังมี
อ๋อชอบเล่น ชอบเล่นดัมมี่ นู้นคุณตาอยู่ทางนู้น หันไปทางนู้นหันฝั่งนู้นอย่าแอบมองอย่าแอบมอง
บอก
นะฮะเดี๋ยวจะให้คุณตาเสี่ยงโชคนะฮะ เสี่ยงโชคนี่เงินมีทั้งหมดในกระเป๋านี่ฮะ แต่คุณตาจะหยิบได้แค่ใบเดียว เนี่ยเสียวัดมาถ่ายตาอย่าเห็นตาหลับตาหลับตาหลับตาไว้หลับตาไว้ตาหลับตาไว้
ตาเถิบมานี่
ตาหลับตาไว้ เงินในกระเป๋าโจ้วันนี้พกมาไม่เยอะนะฮะ นี่ฮะทั้งหมด ทั้งหมดเลย
แต่
มาดูซิว่าตาจะโชคดีหรือโชคร้าย
ได้ใบเดียว
มาลุ้น ลุงจะหยิบได้แค่ใบเดียว1 2 3 4 5 6มี6ใบ เอ้ยแพลว ตาอย่าหันมาดูตาอย่าหันมาดู ตาอย่าหันมาดูแต่ตาจะได้แค่ใบเดียวคุณผู้ชมครับตอนนี้ฮะลุ้นให้กำลังใจคุณตากันนะหรือว่าเด็กชายมั่นเนี่ย
มาเชียร์หน่อย
มาเชียร์หน่อย พี่สายใจเชียร์นะถ้าหยิบได้แบงค์20เนี่ยโคตรเลยโคตรสวยเลยร้อยถ้าหยิบได้100ก็โคตรไม่เท่าแต่ถ้าหยิบได้แบงค์อีกมันมี4แบงค์อ่ะ
ใช่
ใส่เลยนะฮะ คุณผู้ชมครับใส่เลยนะฮะ เขย่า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 เฮ้ยตาอย่าเห็นตาอย่าเห็นหลับตาหลับตา หยิบแบงค์เดียว
ตะมุย
เดี๋ยวตอนนี้ร้องเพลงให้ฟังก่อน นะ ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ก็ขอ บุญบารมีของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับจงปกปักรักษาลูกหลานไทยทุกๆคนแล้วก็ขอให้พ่อหลวงเนี่ยนะฮะก็จะ เป็นของขวัญจากพ่อหลวงแล้วกัน ที่ผมเอามาให้ลุงวันนี้นะฮะล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ขอให้ลุงโชคดีเขย่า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 เอาอธิษฐานก่อนอธิษฐาน
แบงค์เพื่อน
โอ้ยลุงบอกอยากได้แบงค์พัน ในนี้มีแบงค์20 1ใบ แบงค์100 1ใบแบงค์พัน4ใบ พิสูจน์ดวงพิสูจน์วาสนาลุงแต่ว่าวาสนาลุงได้บ้านแล้วหยิบได้แค่1ใบนะลุงนะ
1ใบนะ
เอามือหยอดเข้าไปหยอดเข้าไปห้ามดู หลับตาหลับตา อ้าวบารมีบารมีวาสนาจะเจอไหมจะเจอไหมหยิบมาเฮ้ยหยิบมาล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆตาใจเย็นๆตาใจเย็นๆ
ใบเดียวนะสองใบไม่ได้นะ
ใบเดียว ใบสองใบไม่ได้นะตานะ ใบเดียวนะจ๊ะ
ใบเดียว
ล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล
สองสาม
เย้ ไอ้ไหนลุงลุงชูหน่อยลุงได้อะไรเนี่ย อุ้ยแบงค์พันเลย
ได้พัน
โอ้โห
ไร
ล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ต้องสู้
ต้องสู้
ถึงจะชนะ
ถึงจะชนะ
ต้องสู้
ต้องสู้
ถึงจะชนะ
ต้อง ชนะ
ต้องสู้
ต้องสู้
ถึงจะชนะ
ชนะ
รอ10
รอ10
ใจถึง
ใจถึง
พึ่งได้
พึ่งได้
ได้แน่แน่ได้แล้วโอเคขอบคุณครับดีใจไหม
ดีใจ
อ่ะสัมภาษณ์หน่อยได้1,000แล้ว
ได้1,000แล้วจะเอาไปทำอะไร
เอาไปสร้างบ้าน
สร้างบ้าน
สร้างบ้าน โอ้ เนี่ย อันไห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 นดูแบงค์หน่อยแบงค์ได้เท่าไหร่เนี่ยได้เท่าไหร่รู้ไหมตา
เออ
ตาได้เท่าไหร่
สูงสุดของแบงก์ประเทศไทยแล้วนะจ๊ะ
ตาได้เท่าไหร่
2,000
ฮะ ได้เท่าไหร่นะ
มาเปื้อนหนึ่ง
เมื่อเพื่อนเป็นพัน
เท่าไหร่นะ1,000
บาท
ตารู้ด้วยเนาะว่า1,000ตาเคยได้ไหม1,000เนี่ยเคยถือไหม
เคยได้เลย
ไม่เคยได้มาก่อน
เคยได้ไหม
ไม่เคย
ในชีวิตไม่เคยได้แบบนี้ใช่ไหม
อืม
ดีใจไหมลุง
ดีใจ
ดีใจ เดี๋ยวเราก็จะมาช่วย คุณตาอีกเรื่อยๆนะแล้วก็จะมีบ้าน คุณตาจะให้เขาสร้างบ้านให้ไหม
สร้าง
ให้เขาสร้างเลยใช่ไหม
ว่า
เออเห็นเขาบอกว่าคุณตาจะไม่ไปอยู่ที่อื่น บอกว่าไม่ให้คนอื่นมารื้อบ้าน
แล้วคุณตาจะไปอยู่กับสมาคมสุรินทร์นิวไหม จะให้เป็นผอโรงเรียนสุรินทร์นิว
พอ
แต่ต้องไปเรียนก่อนอุ้ยตรงนี้ตัดผมเท่มากดูสิไหนหันหลังให้ดูหน่อย
เพิ่งตัด
ให้ตัดผมให้นี่ ล้อหล่อ
ใครตัดผมให้
พี่สายใจ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ มีบุคลากร ที่มาเยี่ยมพวกเรา เพราะว่าแกก็เป็นคนด้อยโอกาสเนาะ จะให้พวกเรามาเติมเต็มให้แกอย่างที่ ทุกๆท่านมาช่วยแบบนี้เราก็คงจะไม่ไหว เพราะว่าภาระเราก็เยอะเหมือนกัน เราก็ลำพังตัวเราเองเราก็จะเอาไม่รอดอยู่แล้ว ก็รู้สึกดีใจและขอบคุณมากๆค่ะ ที่ มีโอกาสแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณสายบุญสุรินทร์ทีวีทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุก ๆ ท่านนะครับ ที่ให้โจ้ ได้เป็นสะพานบุญในการเติมเต็มพลังความดี เริ่มต้นที่ตัวเราแบบนี้อ่ะทุกคนส่งรอยยิ้มให้กันและกันนะฮะ สวัสดีครับ
ใต้ยศตางตัวละอ้อ
พี่สายใจเก็บไว้ก็ได้
อ๋อ